เกือบ 10 ทศวรรษที่บริษัท HIDAKA YOKO Enterprise ได้ดำเนินธุรกิจด้านรีไซเคิล เศษเหล็ก เศษโลหะ และวัสดุในทางอุตสาหกรรมที่ไม่ใช้แล้วอย่างครบวงจร ด้วยความตระหนักในหน้าที่ของพลเมืองไทยและของพลเมืองโลก จึงมีความมุ่งมั่นที่จะประกอบกิจการให้พัฒนาเติบโตขึ้นไป พร้อมกับสังคมที่เข้มแข็งและสิ่งแวดล้อมที่ยั่งยืน ตลอดระยะเวลาในการประกอบธุรกิจ HIDAKA YOKO ได้ขับเคลื่อนองค์กรด้วยความทุ่มเท ทั้งความรู้และประสบการณ์ เพื่อปฏิรูปเทคโนโลยีการรีไซเคิล ยกระดับการจัดการของเสียอย่างมีประสิทธิภาพ ลดการปลดปล่อยก๊าซเรือนกระจก ทั้งทางตรงและทางอ้อม และใช้ทรัพยากรให้เกิดประโยชน์สูงสุด ตามหลักเศรษฐกิจหมุนเวียนมาอย่างต่อเนื่อง รวมทั้งส่งเสริมปลูกฝังความตระหนักถึงคุณค่าของสิ่งแวดล้อมภายในองค์กร พร้อมร่วมมือพันธมิตรร่วมค้าในกลุ่มอุตสาหกรรม เพื่อร่วมขับเคลื่อนอุตสาหกรรมสีเขียวไปด้วยกัน โดยในปี 2005 HIDAKA YOKO ได้รับการรับรองมาตรฐานสากล ระบบการจัดการสิ่งแวดล้อม ISO 14001 ในปี 2013 ได้รับการรับรองคุณภาพพร้อมกัน ทั้งระบบควบคุมคุณภาพ ISO 9001 ระบบการจัดการด้านสิ่งแวดล้อม ISO 14001 ระบบอาชีวอนามัย และความปลอดภัย OHSAS 18001 ในปี 2019 ปรับมาตรฐาน OHSAS 18001 ไปเป็นระบบอาชีวอนามัยและความปลอดภัย ISO 45001 ในปี 2021 ได้รับการรับรองมาตรฐาน ระบบการจัดการความมั่นคงปลอดภัยด้านสารสนเทศ มาตรฐาน ISO IEC 27001 และภายในปี 2024 เรามีแผนที่จะขอการรับรองมาตรฐานการจัดการข้อมูลส่วนบุคคล ISO IEC 27701 2019 ซึ่งเป็นส่วนขยายจาก ISO IEC 27001 ในปี 2022 นับเป็นความภาคภูมิใจยิ่งที่บริษัท HIDAKA YOKO Enterprise ได้รับการรับรองอุตสาหกรรมสีเขียวระดับ 5 Green Network จากกรมโรงงานอุตสาหกรรม กระทรวงอุตสาหกรรม พร้อมกันทั้ง 6 สาขา และในปี 2023 นี้ ทางบริษัทได้รับการรับรอง ISO 14064-1 มาตรฐานว่าด้วยเรื่องหลักการ และข้อกำหนดระดับองค์กรสำหรับการวัดปริมาณ และการรายงานผลการปลดปล่อย และลดปริมาณก๊าซเรือนกระจก พร้อมทั้งได้รับการรับรองคาร์บอนฟุตปรินท์ขององค์กร จากองค์การบริหารจัดการก๊าซเรือนกระจก องค์การมหาชน
เราเองอยู่ในวงการ scrap หรือรีไซเคิลในส่วนหนึ่ง เราต้องเอาสิ่งแวดล้อมมาคุยกัน การที่เรามี ISO ใบแรกมันเป็นใบที่ใช้คำว่าเป็นจุดสำคัญของ HIDAKA YOKO ที่เริ่มต้นในแง่ของการเข้าใจสิ่งแวดล้อม หลังจากนั้นเราก็จะมีการใช้ไอเดียตัวนี้มา tag team เราต้องทำงานด้วยกันกับชุมชน เรามี target ก็คือปี 2045 เราจะยึดมั่นในแง่ของการทำ Carbon Neutralization ในส่วนหนึ่ง แล้วก็ไม่เกินใน 20 ปี ปี 2065 เราจะตั้ง target คือ net zero ก็คือไม่มีเอา emission หรือว่าไม่มี CO2 ออกจาก HIDAKA YOKO
ผมต้องชื่นชมนะครับ เพราะว่าท่านได้รับการรับรองอุตสาหกรรมสีเขียวระดับ 5 เนี่ยถึง 6 โรงงาน เพราะว่าท่านหมุนเวียนเศษวัสดุเนี่ยเพราะโลหะเนี่ยครับเพื่อกลับมาใช้ประโยชน์อีก แล้วมันก็ลดขยะปล่อย CO2 น้อยกว่า มันเกิดประโยชน์ทั้งในประเทศด้วยและเกิดประโยชน์กับโลกทั้งใบด้วย หวังว่าท่านจะอยู่ในกลุ่มที่ 5 กับเราไปนานๆนะครับ
หัวใจหลักสำคัญเนี่ยก็คือทางผู้นำขององค์กร ซึ่งผมก็พบว่านะครับทาง HIDAKA มีทางผู้นำที่มีศักยภาพ แล้วก็สามารถสร้างแรงบันดาลใจให้กับทางทีมงานในการผลักดัน เพื่อให้เกิดวัฒนธรรมสีเขียว ยิ่งไปกว่านั้นนะครับก็มีการสื่อสารไปยังผู้มีส่วนได้ส่วนเสียที่เกี่ยวข้องกับองค์กร เพื่อให้ยกระดับเข้าสู่อุตสาหกรรมสีเขียวเช่นเดียวกัน
ก็ต้องขอบคุณและมองว่าองค์กรเนี่ย คิดถูกแล้ว เป้าหมายของโลกเนี่ย 2050 บริษัทตั้งเป้า 2045 นี่ว่าดี คิดว่าองค์กรเราปล่อยไม่เยอะ ก็อยากจะเชิญชวนเข้ามาสู่เครือข่าย Carbon Neutral ประเทศไทย แล้ววันนี้ถ้าเราเดินอะไรหลายๆคนเนี่ยเราจะช่วยกันได้ อยากให้กำลังใจองค์กร ว่ามาถูกทางแล้วครับ
นับเป็นเกียรติยศและความภาคภูมิใจขององค์กร ที่สะท้อนให้เห็นถึงผลสำเร็จของการพัฒนาองค์กร และการประกอบธุรกิจด้วยหลักจรรยาบรรณ บริษัท HIDAKA YOOKOO ENTERPRISES ขอให้คำมั่นสัญญา เราจะไม่หยุดนิ่ง ที่จะขับเคลื่อนองค์กรไปพร้อมกับสังคมและสิ่งแวดล้อมที่ยั่งยืนต่อไป